ค่ะ ก็กลับมานะคะวันนี้น้องก็จะมา สร้างสังคม ของสุขภาพดีนะคะ หลาย ๆ คนก็ออกมาออกกำลังกายกันนะคะ ออกกำลังกายเนี่ยทำให้ สุขภาพดีแล้วก็น้องออกมา 20 กว่าวันนะคะ รู้สึกว่าวันนี้เข้ามาที่ตลาดนะคะ คนในชุมชนก็ ขี่จักรยานออกกำลังกายกันมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวนะคะออกมาออกกำลังกายกันนะคะ คือบางทีคนไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นคนอื่นทำก็จะไม่ทำนะคะพอเห็นคนอื่นทำมีเพื่อนทำทำทุกวันก็เริ่มมาออกกำลังกายกันในชุมชนตลาดท่าช้างเดิมบางนางบวชของน้องนะคะ ก็ ในพื้นที่นี้นะคะ เรียกว่าตอนนี้มีคนมาขี่จักรยานแล้วก็ออกกำลังกายในเส้นทางที่น้องวิ่งเยอะมากนะคะ นี่แหละค่ะสร้างสังคมที่ดีไปด้วยกันนะคะ เป็นนักการเมืองนะคะ ไม่ใช่ไปงานวัดงานศพอย่างเดียวนะคะ ก็ต้องทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างทำให้ดูทำให้ดี ไม่ว่าจะเรื่องรายได้หรือว่าส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ศักยภาพของคนนะคะ น้องตอนนี้น้องสิ่งที่น้องทำได้ก็คือส่งเสริมเรื่องสุขภาพการออกกำลังกาย แล้วก็ทำให้ดูมาเป็นเพื่อน ได้สังคมใหม่นะคะ ได้สิ่งที่ดีนะคะ การออกกำลังกายวันที่ 21 3อาทิตย์นะคะ จะเห็นได้ว่า ร่างกายแข็งแรงนะคะ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแดดอากาศดีนะคะ ได้วิตามินดีนะคะ ได้สาร เอนโดรฟินจากความสุขที่ได้จากการออกกำลังกายนะคะ ได้เหงื่อได้ขับเหงื่อออกมานะคะ ได้ขับ toxic นะคะ สิ่งที่ไม่ดีในร่างกายออกมาสารพิษต่างๆ ออกมาตามรูขุมขนตามเหงื่อของเรานะคะ แล้วก็คนที่เป็นโรคมะเร็งหรือว่าโรคต่อมน้ำเหลืองต่างๆนะคะ อากาศออกซิเจนที่ดีก็จะทำให้ ไปฟอกเลือดนะคะ ทำให้เม็ดเลือดขาวนะคะน้อยลงแล้วก็เป็นเม็ดเลือดแดงนะคะที่จะทำให้หัวใจสูบฉีดนะคะ อวัยวะภายในร่างกายของเราเนี่ยใช้เลือดนะคะ ใช้เลือดแดงที่มีคุณภาพนะคะเลือดแดงก็จะมีคุณภาพไม่เหมือนกันเลือดของคนที่ออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นเลือดที่มีคุณภาพที่ดีนะคะถ้าใครมีพ่อแม่ที่อ้วนนะคะหรือว่าตัวเองอ้วนหรือว่ากลัวที่จะเกิดเป็นโรคต่างๆโรคเบาหวานโรคน้ำเลือดน้ำหนองอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ควรที่จะพามาเดินออกกำลังกายบ้างนะคะอันนี้ก็จะสถานที่ใหม่นะคะอันนี้น้องก็จะพามา ดูนะคะว่าสถานที่ ถนนที่ใช้ในการออกกำลังกายนะคะ ที่ไหนก็ได้ค่ะ คุณมีจักรยานนะคะ หรือว่า คุณมีจักรยานหรือว่าตัวเราเองนะคะ ก็เอาตัวเองออกกำลังกายที่บ้านได้นะคะ แต่ว่ามันยากเราต้องใช้เครื่องมือในการออกกำลังกายอย่างน้องนะคะ น้องต้องหลอกตัวเองด้วยการต้องขี่จักรยานมาซื้อกับข้าวให้คนที่บ้านซื้อขนมซื้ออะไรเงี้ยไปฝากคนที่บ้านก็คือคุณป้านะคะ มันก็จะทำให้ เรามีจุดมุ่งหมายแล้วก็พยายามทำให้สำเร็จนะคะ การออกกำลังกายก็ดีกับทุกคนละค่ะ นี่นะคะพี่เขาก็ออกกำลังกายนะคะ ชุมชนก็ มีคนออกกำลังกายเยอะขึ้น เราจะสังเกตได้นะคะว่าชุมชนที่เราอยู่แล้วก็คนที่เราอยู่เนี่ยสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไร เป็นโรคตอนนี้คนไทยเป็นโรคมะเร็งกันมากเพราะว่าวิธีการทำอาหารนะคะ การรับประทานของเราเป็นโรคไตนะคะ การทานเค็มมากเกินไป แล้วก็น้ำมันที่เราผัดนะคะ ก็จะทำให้เกิดสารก่อเกิดสารมะเร็งได้ง่าย คือน้ำมันเข้าไปในร่างกายก็เหมือนท่อนะคะ ซิงค์นะคะ เราล้างจานทุกวันถ้าเกิดว่าเราไม่ ทำความสะอาดมันนะคะ ร่างกายก็จะเป็นส่วนที่หมักหมมแล้วก็เก็บเชื้อโรคไว้ ฉะนั้นจึงต้องมีการดีท็อกซ์หรือว่าการทานยาต่างๆนะคะ แต่ว่ายาที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนะคะ ก็คือระบบในร่างกายเรา ถ้าเราทานยาเยอะเกินไปมันจะทำให้ ระบบภายในร่างกายต่างๆเนี่ยหยุดทำงานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราอยากให้มันทำงานต่อไปเราก็ต้องบริหารมันนะคะ ก็คือการเติมน้ำมันหรือว่าให้สารหล่อลื่นนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยก็คือให้มัน flow ให้มันหล่อลื่นไปให้ร่างกายเราทำงานปกติ แล้วก็ทำงานให้มันมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะ คุยให้คิดกับนิชากรเรื่องการออกกำลังกายแล้วก็สุขภาพวันนี้นะคะ น้องก็อยากจะมาบอกว่าน้องทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะยังไงนะคะ ไม่ว่าคุณจะขี้เกียจแค่ไหนคุณก็จะลุกออกมาได้ ถ้าคุณรักตัวเองนะ ต้องถามว่าคุณรักตัวเองหรือไม่ ถ้าคุณรักตัวเอง คุณมีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่มีครอบครัว คุณต้องอยากอยู่ให้นานขึ้น ถ้าคุณรักพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องคนที่อยู่ใกล้กัน คุณก็ต้องทำให้เขานะคะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีนะคะ สิ่งที่ทำให้เห็นชัดๆเลยเดี๋ยวน้องให้ดูนะคะ ที่ถนนฝั่งด้านโน้นนะคะ ก็มีคนขี่จักรยานอยู่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ขี่จักรยานอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้เจอคนขี่จักรยาน 5-6 คนแล้วนะคะ จากที่น้องขี่มาคนเดียวนะคะ ที่ไม่เห็นเขาเดินกันวันนี้เขาก็มาขี่จักรยานออกกำลังกายกันละ คนที่มีเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาไม่มีอิสรภาพก็ไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้ เพราะฉะนั้นน่ะต้องหาเวลา แล้วถ้าเกิดว่าหาเวลาเนี่ยมันก็จะหายาก เพราะเวลาเนี่ยเราก็เอาไปใช้อย่างอื่นหมด คนก็จะอยู่ติดโทรศัพท์น้องก็ยังทำรายการคอนเทนต์อยู่ตรงนี้นะคะ แต่สิ่งที่ต้องทำคือต้องจัดตารางเลยค่ะ จัดไว้ว่าเราต้องทำเป็นสิ่งที่เราต้องทำของน้องนะคะ เป็นสิ่งเดียวที่น้องจะต้องทำตอนเช้าทุกวันก็คือปั่นจักรยานแล้วก็ออกมาซื้อขนมนะคะ ซื้อ กับข้าวในตลาดนะคะ dessert นะคะขนมตอนเช้าเนี่ยไปให้คุณป้า เพราะว่าเขาชอบขนมไทยๆโบราณเพราะอายุเยอะนะคะ ทานขนมโบราณก็มาซื้อขนมตาลขนมครกขนมถ้วยนะคะแล้วก็ขนม กุ้ยช่ายขนมปากข้าวเกรียบปากหม้ออะไรไปให้คุณป้าที่บ้านที่ป่วยนะคะ ก็มีความสุขในการที่จะเป็นลูกกตัญญูนะคะ ลูกหลานกตัญญูอยากให้เขาได้กินอาหารดีๆอาหารอร่อยของสดใหม่ๆนะคะ แล้วก็ทำจากมือเราเราก็ทำให้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็ขับรถยนต์นะคะตอนนี้ก็ ขี่จักรยานเดี๋ยวให้ดูคน เมื่อกี้ก็เจอคนขี่จักรยานอีกคนนึงนะคะก็ 6-7 คนแล้วค่ะวันนี้ ถนนเส้นนี้กลายเป็นถนนที่เราขี่จักรยานแล้วก็เรายิ้มให้การสร้างมนุษยสัมพันธ์สร้างเพื่อนใหม่สร้างสังคมที่ดีนะคะ ก็ กลับมาพูดต่อนะคะว่า what to do นะคะ today ก็คือการขี่จักรยานเนี่ยหาเวลาไม่ได้ค่ะ ถ้าหาเวลานะคะคุณจะไม่มีเวลามาออกกำลังกายคุณต้องทำให้เป็น what to do นะคะคือเป็น routine ทำทุกวันตื่นขึ้นมาทำเลยนะคะ จัดตารางเวลาขึ้นมา ถ้าคุณจะต้องไปทำงานสภาคุณต้องไปประชุมคุณก็ต้องตื่นก่อนล่วงหน้านั้นหาเวลาออกกำลังกาย15นาที30นาทีนะคะอย่างน้องเนี่ย40นาทีถึง1ชั่วโมงทุกวันนะคะ ออกทุกวันไม่ต้องมากแต่ว่าทำบ่อยๆทำเป็นรูทีนทำเรื่อยๆ มันก็จะทำให้ได้ผลนะคะทำไปเรื่อยๆอากาศบริสุทธิ์อากาศดีๆ นะคะก็จะทำให้ทำได้นะคะ ความเกียจค้านความเมื่อยปวดตัวมันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น นึกถึงประโยชน์แล้วก็ รักตัวเองเราก็จะทำให้เราตื่นมาปั่นจักรยานออกกำลังกายได้อันนี้เป็นวิวขากลับนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นขากลับนะคะน้องก็ ปกติจะทำ ขาไปอย่างเดียวเพราะว่าขากลับก็จะเหนื่อยมีเหงื่อแล้วนะคะ ว่านี้ก็จะมาให้ดูว่า นี่แหละค่ะ ขากลับก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ขับสวนอยู่นะคะ นี่เส้นทางขากลับบ้านน้องนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีพระอาทิตย์ เวลาเราทำอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคนอื่นจะมองเป็นเรื่องแปลกนะคะแต่ถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆเราไม่ต้องสนใจใครเราก็ทำเพื่อตัวเองนะคะในหมู่บ้านนั้นอาจจะเป็นเราเป็นคนแรกที่ขี่จักรยานแบบนี้น้องขี่จักรยานซื้อกับข้าวเป็นคนแรกนะคะ ก็ หลังจาก20กว่าวันก็ได้ผล คือได้แก่ตัวน้องเอง สุขภาพร่างกายจิตใจมีความสุข พัฒนาดีขึ้น ไม่มีความทุกข์ คนอื่นเขาจะคิดยังไงก็เป็นเรื่องของเขานะคะ เราทำตัวเองของเราให้ดี แล้วก็การที่มีสุขภาพดีก็เท่ากับอายุยืนยาว แล้วก็จะใช้ชีวิตกับคน ที่เรารักได้นานขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้น ออกกำลังกายกันเถอะค่ะ ชีวิตนะคะ ไม่สั้นไม่ยาวขึ้นอยู่กับคุณบริหารจัดการชีวิตของตัวเองการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกเหนือกว่าเงินก็คืออากาศ ถ้าเราไม่มีอากาศเราก็หายใจไม่ได้เราก็ตาย นะคะ อาหารต้องเลือกอาหารที่ดี อาหารที่ดีต่อสุขภาพเพื่อให้ร่างกายเรา มีกินอาหารมีประโยชน์ อากาศออกซิเจนดีนะคะ ถ้าคุณอายุ 30 กว่าขึ้นไปแนะนำให้ไปอยู่ต่างจังหวัดได้แล้วนะ คุณจะได้อากาศดีๆ อากาศบริสุทธิ์เหมือนอย่างน้องนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนคุยคิดกันนิชกรสุขภาพดีมีชีวิตที่มีความสุขขี่จักร